Pracharthai Nhoi ออนไลน์ครับ
ที่จังหวัดปทุมธานี เทศบาลบางหลวง นำประชาชนจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลในหลวง ด้วยความจงรักภักดี พร้อมร้องเพลงบ้านเกิดเมืองนอน ส่งกำลังใจให้ทหารและตำรวจตระเวนชายแดน เมื่อเวลา 17.30 น. วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นางสาวสุกาญญา ดีสวัสดิ์ นายกเทศมนตรีตำบลบางหลวง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หน่วยงานราชการ พนักงานในสังกัดเทศบาลตำบลบางหลวง บริษัท ห้างร้าน พี่น้องประชาชนชาวตำบลบางหลวง ได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ณ โดมโรงเรียนปทุมธานี นันทมุนีบำรุง ตำบลบางหลวง อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี กิจกรรมครั้งนี้ทุกคนแต่งกายด้วยการสวมเสื้อสีเหลือง และภายในงานมีการแสดงรำอวยพรของหนูน้อย จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลบางหลวง และนักเรียนจากโรงเรียนปทุมธานี นันทมุนีบำรุง จนถึงเวลา 18.00 น. ทุกคนได้ร้องเพลงชาติไทย และลงนามถวายพระพร จากนั้นเวลา 19.09 น. ตัวแทนส่วนราชการภาคเอกชนและภาคประชาชน ร่วมกันวางพานพุ่มเงินพุ่มทอง โดยหลังจากนายกเทศมนตรีวางพานพุ่มเงินพุ่มทอง หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และเปิดกรวยธูปเทียนแพ พร้อมร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นนายกเทศมนตรีได้กล่าวนำถวายพระพรชัยมงคล พร้อมกับได้ร้องเพลงสดุดีจอมราชา และกล่าวนำทรงพระเจริญ นอกจากนี้ทุกคนได้ร่วมกันร้องเพลงบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อส่งเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารและตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งอยู่ระหว่างการทำศึกสงครามกับประเทศกัมพูชา ตามชายแดนในขณะนี้ พร้อมกันนี้ภายในงานยังมีการออกบูธร้านอาหารและน้ำดื่มจำนวน 6 ซุ้ม เพื่อให้ผู้ร่วมงานได้ทานฟรี รวมทั้งการแสดงดนตรีมีให้ชมอีกด้วย สมเกียรติ ทรัพย์เฉลิม รายงาน 0816235473
ให้ทุกท่านรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวในวันนี้นะคะ และส่งใจไปให้กับทหารกล้าที่ปกป้องประเทศ ให้เรายืนอยู่ณตรงนี้อย่างปลอดภัย
รักษาไว้มั่นคง เพื่อธงไทยลงได้ไกล เพื่อเรายิ่งใหญ่กว่าไทยบ้านเกิดเมืองนอน